โปรโมชั่นโดนัทซื้อ 4 แถม 2ที่แถมมา 2 อันนี่ใช่โดนัทจริงหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่ค่ะ มันเลื้อยเข้าร้านเมื่อวาน ฝากเอากลับบ้านด้วยนะคะ เรียบร้อยกูโดนฉก ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย คุณเคยประสบปัญหาเจอมอเตอร์ไซค์เปิดไฟสูงใส่หรือไม่ วิธีแก้ของเราก็คือง่ายๆทำไฟให้สูงกว่ามัน มึงเจอแสงที่เจิดจ้ารับไป กูจะไม่ทำอีกแล้ว แก้ปัญหาได้จริงครับ confirm ประเทศไทย
จิ้มหนึ่งนิ้วเพื่อวัดว่ามันพอดีหรือยัง
ประเทศอินเดียซัดลงไปเลยครับครึ่งแขนดูสิว่ารสชาติมันเจ้มจนหรือยังโอเค พอดีแหละรสชาติถูกใจอนามัยถูกลืม นี่คือการไขกุญแจหน้าบ้านเวลาจะเข้าบ้านทุกครั้ง ทุกครั้งที่เปิดบ้านต้องมีสติ ถ้าไม่มีสติกุญแจจะหล่นลงนี้พอดีเป๊ะ ใครมาสร้างท่อระบายน้ำตรงนี้วะ แล้วประตูไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ผมตอนป .3 ที่กำลังพิมพ์ 4399 ใน Google เพื่อโหลด Minecraft ฟรี
Minecraft ฟรี APK ติดตั้งโทรศัพท์ Android กูบอกเลยว่ากูจะได้เอา Minecraft ไปเล่นกับเพื่อนระหว่างมึงเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าเล่นเลย
ใช่ครับเว็บ 4399 แต่ก่อนมันเป็นเว็บที่เอาไว้หาเกมฟรีเล่นนะครับ Minecraft ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน เมื่อพ่อคุณบอกว่าพัดลมมันยังใช้ได้อยู่ ในใจพัดลมมันคงคิดว่าปล่อยกูไป ปล่อยกู นี่เธอฉันชอบกินปลาส้มอะนะ
อ๋อใช่ก็ชอบกินเหมือนกันน่ะ
ปลาส้มของเธอ
เป็นปลาแซลมอนดองน่ากินสุดๆ
ปลาส้มของผม เป็นปลาส้มที่ห่อใส่ใบตองเอาไปกินอยู่หลังโรงเรียนไหมโคตรแซ่บเลยเปรี้ยวๆหวานๆใครเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับอยู่แถวๆอำเภอสาสขันก็จะคุ้นชินกับปลาส้มแบบนี้แหละครับเป็นปลาส้มที่อร่อยมากใครไปเที่ยวก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกันด้วยนะครับและใครเคยกินปลาส้มแบบนี้บ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ มันไม่ใช่เยอรมันชัปเพิร์ดด้วยซ้ำใช่แล้วเหรอมนุษย์กูชอบทำท่านี้สุดๆไปเลยรับซ่อมพัดลมราคาเริ่มต้นที่150 บาทจับไข่แมวส้มฟรี
ขอซ่อมเลยครับซ่อมไปยาวๆเลยครับ3เครื่องขอจับไข่แมวฟรีหน่อยสิ
นี่มนุษย์มันเอากูมาหากินแบบนี้เหรอวะ
นี่พ่อคะหนูอยากได้ iPhone 15 ค่ะ
ไหนลูกลองบอกเหตุผลที่พ่อควรซื้อมาให้1ข้อสิลูกแค่1ข้อนะลูก
จุ๋ม เด็กพ่อน่ะ
iPhone เนี่ยซื้อเคสไปพร้อมเลยไหมลูก
อ๋อแล้วแต่พ่อเลยค่ะ
เรียบร้อยครับวิธีได้ iPhone แบบง่ายๆเฮ้ยมาเล่นสงกรานต์แถวบ้านเจอใครทำเงินหล่นไว้ก็ไม่รู้เสร็จกู
โอ้ไม่แบงกามโม
คุณที่รู้สึกเหนื่อยมาทั้งวันจนอยากนอนเฮ้ยเหนื่อยมาทั้งวันแล้วขอนอนแซ่บๆหน่อยละกัน
ไอ้นี่มองมาเล่นเกมกันเปล่าเขาดีเขาดีแล้วเขาดีแล้ว
มันทักมาอะไรตอนนี้ว่ากูจะนอนโอ้ยสักตาละกันเรียบร้อยครับยันเช้า
Happy birthday to you
เทียนใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องฉลองวันเกิดและพากูเข้าวัดเลยดีกว่าเทียนบ้านป้ามึงใหญ่ขนาดนี้เหรอกูนึกว่าเทียนพรรษา
เปิดทางนี้นะคะก่อนล็อกประตูอยู่ทางนี้ค่ะ
โอเคผมเข้าใจแต่ที่ไม่เข้าใจมึงจะมีลูกบิดประตูอีกอันนึงไว้ทำไม
พอดีเรากลับด้านใส่อะค่ะอีกทางหนึ่งมันเสีย
โอ้ประหยัดงบดีแท้เมื่อให้ลูกสาวทำอาหารให้กินครั้งแรก
นี่ค่ะพ่อโอริโอพันเบคอนทอดขอให้พ่อกินได้อร่อยนะคะเจอกันที่โรงพยาบาลลูก
เฮ้ยวันนี้ว่าจะตื่นสัก 6:30 ทำไมนาฬิกามันไม่ปลุกวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูสิ โอ้ยมันไม่ใช่นาฬิกามันเป็นเครื่องคิดเลขซวยแล้วกูนี่คือภาพของผมกับเพื่อนที่กำลังทำไก่อบฟางกินตอนสงกรานต์สิ่งที่เกิดขึ้น
มันไหม้ทุ่งนากูหมดแล้วมึงจะมาทำไก่อบฟางอะไรในทุ่งนากู
ช่วงนี้นะครับงดการเผาหรือว่าการทำให้ไฟไหม้เพราะว่ามลภาวะทางฝุ่นนี่มันหนักจริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนรณรงค์กันนะ
อย่าไปเผาอะไรเล่นล่ะน้องๆ
เมื่อศอกกระแทกเหลี่ยมโต๊ะความรู้สึกมันเหมือนกับ ใช่ครับเหมือนฟ้าผ่าจี๊ดเข้ามาในข้อศอกมันเจ็บปวดถึงขนาดเหมือนโดนไฟช็อตเลยแหละ เมื่อพระเจ้าเกลียดคุณเป็นพิเศษ เฮ้ยมึงจะกินแตงโมเหรอมึงเอาเมล็ดไปช่ำๆเลยไอ้น้อง โอ้ไม่พระเจ้าเกลียดกู เดี๋ยวนะ ที่นี่มันใช่ไมค์ครับใช่ไหม ฮ่อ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 กูว่าหน้าแบบนี้ไม่ใช่ไมค์ครับนะเพื่อน ผมซื้อเมาส์โลจิตุกมาใหม่ ว่าจะเอามานั่งทำงานชิวๆ กูไม่น่าใช้กรรไกรตัดมาเลยว่ะ กูก็พยายามตัดดีๆนะ แต่มันตัดโดนสายเมาส์เฉยเลย ผมมีเงิน 7 บาทว่าจะมาซื้อมาม่าเซเว่น ผมเดินกลับบ้านเลยเงินไม่พอ มาม่าห่อนี้ราคา 564 บาทนะครับ มาม่าโคตรแพงเลยเศรษฐกิจมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ผมโดนงูกัดและมีเวลาเหลือ 5 นาทีก่อนที่ผมจะตุย ผมเลยให้งูกัดผมอีกครั้งหนึ่งเพื่อผมจะได้มีเวลาเพิ่ม 10 นาที เป็นไงล่ะไอ้น้องพี่มันโคตรอัจฉริยะ Easy Boy ในทุกๆเช้า ตื่นเวลาตี 3:32 แช่หน้าในน้ำที่มีน้ำแข็ง ใช้น้ำคุณภาพดีจากรัสเซีย กินกล้วยหนึ่งหวีทุกเช้า และจดไดอารี่ทุกเช้า เป็นไงกิจวัตรประจำวันของพี่มันคุ้นไหมน้อง คุ้นหรือเปล่า พี่ชอย เมื่อแม่ยืมรถคุณไปใช้ แม่ขอเอามาใส่งัวหน่อยหน่อยนะลูก พอดีว่ามันเดินไม่ไหวแม่จะเอามันไปส่งที่ทุ่งนา แม่ผมซื้อรถมาแม่จะเอามาใช้แบบนี้ไม่ได้นะแม่ รูบนเก้าอี้มีไว้ทำอะไรวะ เออว่ะผมก็สงสัยมานานแล้ว เดี๋ยวขอ search แป๊บ อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะช่วยระบายอากาศ ที่แท้มันเป็นรูจากกระบวนการทำของโรงงานนี่เอง แต่ถ้าน้องๆคิดว่ารูนี้มันมีไว้ทำอะไรแล้วก็ คิดเหมือนผมใช่ไหมคุณคิดเหมือนผมใช่ไหมฮะ ฮะ ใครมันสอนตากที่นอนแบบนี้วะเนี่ย ใส่เพลงลงไปซิเพื่อให้ทุกคนคิดลึก ลุ้นฝาชิงโชคอิชิตัน ก็เฉยๆลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่งเอ้ยเพื่อนเราจะถูกรางวัลกันหรือเปล่าวะใช่ลุ้นคนจับใบดำใบแดงเฮ้ยโคตรลุ้นเลยเว้ยไอ้นี่มึงต้องไปเป็นทหารชัวร์แน่นอน ไม่มีอะไรลุ้นไปมากกว่านี้แล้วครับสำหรับการจับใบดำใบแดงเหมือนการสุ่มชิงโชคยังไงก็ไม่รู้โตไวๆนะลูก แม่รอกินข้าวโพดฝักใหญ่ๆของหนูอยู่นะ ใส่ขนาดนี้ไม่โตหรอกครับพรุ่งนี้ตายเลยเค็มเกิน ฉันจัดฐานเสร็จแล้วเพื่อนนี่ไงเป็นห้องเก็บของในเกม Minecraft จัดเป็นระเบียบสุดๆห้องในชีวิตจริง ช่างมันเถอะเพื่อนเดี๋ยวค่อยเก็บที่หลังของใน Minecraft สำคัญกว่าห้องผมก็เป็นประมาณนี้แหละครับของใน Minecraft ต้องเป็นระเบียบไว้ก่อนส่วนห้องเก็บไว้ทีหลัง <laughs> วิธีให้อาหารปลาที่ถูกต้องหย่อนใส่ปากมันแบบนี้โดยตรงเลยครับปลาอิ่มแน่นอนมันก็ให้เถื่อนเกินลูกพี่เด็กปี 90 เท่านั้นที่จำสิ่งนี้ได้แล้วก็คือระบบหมุนกระจกในรถยังไงล่ะรถเก่าๆของพ่อของแม่เรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละไม่มีแบบปุ่มกดขึ้นมากระจกขึ้นไม่มีมันต้องหมุนต้องใช้แรงมือผมว่าแล้วทำไมเด็กสมัยก่อนถึงมีกล้ามกัน Among Us วู้กล้วยตั้งได้มหัศจรรย์ Amazing
เฮ้ยพี่ครับพี่ได้เล่นสงกรานต์หรือเปล่าครับพี่ พี่ครับพี่ได้เล่นสงกรานต์แล้วครับพี่หนีไปไหนครับพี่ พี่ครับพี่
เลียแซ่บๆเลียแซ่บๆ ปังลูก ฮะ โอ้ปองทำไรอะปอง วันนี้เป็นวันสงกรานต์ วันนี้เป็นวันสงกรานต์เล่นแมว เหมียว เหมียว อ้วนจริงๆอาหารสำรองสุดอร่อยอันนี้ก็ผอมเหลือเกินโอ้ยชีวิตทำไมผอมได้ขนาดนี้อะลูกนะข้าวก็ให้กินเยอะอยู่นี่ปองลูกมาที่มา นอนตักเร็ว นอนตักพ่อมา นอนตักพ่ออะไรนอนตัก สมปองชอบนอนตัก ดีดีเยี่ยมไม่เหมือนไอ้พวกนี้พวกนี้กินแล้วนอนอืด อิสรภาพทุกคนเห็นรอยเปื้อนนั้นไหม นั่นแหละรอยที่มันข่วนทุกวัน มันพยายามทำลายกระจกเพื่อออกไปข้างนอกอิสรภาพจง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 อ้วน เอาลูกอ้วนอ้วน ว้า อะไรวะแต่ทุกคนดูแค่ตูดไม่ได้นะหันมาเร็วหันมา เกา เกา ฟินยังเลย โอ้ฟินไงพ่อ ฟินสุดไปเลย ฟินไหมลูก ฟินไปนอนอืดต่อสมศักดิ์ไหนวะ อ๋อสมศักดิ์อยู่นู่นสมศักดิ์เพิ่งไปดมอะไรแปลกๆมานะทำหน้าแปลกๆมาเอาขึ้นอีเซิร์ต <laughs> ไล่ดมแต่ตัวเนี้ย เนี่ยสมหมายเนี่ย เนาะ สมหมายฉันรู้ว่านายเร็ว นายอยากจะเล่นไหมล่ะ ว้าว ว้าวเร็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 ว ปล่อยสิวะ ไม่ปล่อยเว้ย อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในเอามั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 น โจ้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยจะกระโดด จะเอามึงให้ได้จะเอามึงได้วันนี้แหละ สิไอ เล่นจนมือไปเลยเล่นกันแรงมากครับแมวพวกนี้ กระโดดกระโดด กระโดดอยู่บนนี้จ้า โดนหลอก ไปข้างในแล้วลูกไปข้างในแล้ว ตามมาให้ทัน ตามมาให้ทันแมวมันจะไม่แย่งกันเล่นนะครับก็คือถ้าตัวนี้เล่นอยู่อีกตัวหนึ่งมันจะไม่เล่นนะแต่ถ้าลงมาข้างล่างปุ๊บตัวนี้เล่นอยู่อีกตัวนั้นก็จะไม่แย่งนะครับง่ายๆไปตรงนู้นแล้วไปเลย ไปสองตัวเลยแต่ตัวนี้ก็ไม่เล่นนะฮะ เหนียว <laughs> ถูบ้านสะอาดจังเลยแมวพวกนี้ชอบให้เกาตูดครับเกาตูดแล้วมันก็ทำหน้าฟินๆนะ นี่เห็นไหม <laughs> สมศรีเราฟินเลยลูกเอ้ยฟินเหลือเกินเมื่อโอ้ย ฟินมากเลย <laughs> ฟินเหลือเกินนายปองทำไมสตัน <laughs> สตันเหรอไอ้น้องไข่เหี่ยวไอ้วัยรุ่นไข่เหี่ยวดูแล้วสมศักดิ์มันหล่อจริงๆดูดิ ดู จะนอนเฉยๆก็หล่อทุกคน นี่สุดหล่อในบ้านเลยเนี่ยยกเว้นทำหน้าตาประหลาด <laughs> ทำตัวประหลาดอีกต่างหากนี่ก็เป็นว่องไวที่สุดในบ้านนะครับ ตัวแบบเล็กๆอะไรเงี้ยวิ่งไปจับนกจับหนูจับแมวจับแมวไงมันจะจับได้ไงวะไปจับอะไรแปลกๆเข้ามาในบ้านแล้วกินนะนั่นนะมองกล้องมีความจิกกล้องเล็กน้อย ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าผ้าม่านข้างหลังเป็นยังไงนะพวกนี้แหละส่วนนี้นะครับเป็นตัวที่ขี้อ้อนที่สุดในบ้านนะครับรู้ดีว่า จะนอนตักตรงไหนนะครับโอ้เพิ่งไปขวนกันมาใช่ไหมฮะหมวกชมพูนี่ตอนนี้คือแม่จุ้งครับคนที่กินแซ่บที่สุดในบ้านนะอ้วน อ้วนตุ๊บเลยส่วนนี้เป็นสมศรีครับเป็นตัวที่น่ารักครับผมน่ารักที่สุดในบ้านเลยจะมีสุดหล่อจะมีว่องไวแล้วก็มีน่ารักนะครับ
I love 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 มองหน้าทำ
เอาละครับท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรมากครับมาอัปเดตแมวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเขายังอยู่ดีมีสุขนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือ5ตัวนะส้มจี๊ดเขาหายตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าส้มจี๊ดหายไปไหนนะอาจจะโดนไอ้สมปองตอนที่มันโกรธบ่อยๆนะครับลุมกัดเอาแล้วก็หนีไปกลับมาไม่ได้อีกเลยนะแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับส้มจี๊ดแต่เราก็ต้องรักษาแมวที่เหลือให้ดีที่สุดครับผมได้สร้างครัวเพิ่มความปลอดภัยเปิดปิดเป็นเวลานะครับผมให้สามารถแบบดูแลความปลอดภัยของน้องๆได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมใครที่เล่นสงกรานต์นะครับขอเล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนานกันนะครับมีความสุขกับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับนี่กับหน้าสมศักดิ์สุดหล่อในขอดูซูม15ของ iPhone ซูมได้แค่ไหนวะโอ้ ซูม9นี่หว่าขี้โม้นี่หว่าสมศักดิ์ โอ้ยมันหล่อจริงๆสมศักดิ์เนี่ยสนใจติดต่อเบอร์หลังไมค์ได้นะครับนี่ร้อนจังเลย <laughs> บ๊ายบายครับ